Good morning พี่น้องจ๋าร้านตำเกาะแก้ว EP 2 มาแล้วจ้า แท้แดม EP นี้จะมาอวดวิธีการ ตุ๋นยังไงให้เนื้อเปื่อยเร็วๆ ที่จริงก็สูตรก็เหมือนทั่วไปทุกคนนั่นแหละค่ะที่ทำกัน เอ๊ะ จะมาพูดทำไม <laughs> เออนะ จะมาพูดทำไม ก็มาดูกันนะคะ นี่คือเป็นเนื้อที่เราซื้อมา เนื้อล้วนๆนะคะ เป็นเนื้อชายโครงของเนื้อวัว สวยมาก มันจะแทรกเอ็นแล้วก็มีมันเล็กน้อย มันน้อยมากค่ะพี่น้องจ๋า ดูมีแต่เนื้อล้วนๆ ร้านตำเกาะแก้วเราไม่มีเครื่องในนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบเครื่องใน หรือว่าลูกค้าที่เป็นเกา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  <laughs> สิ่งแรกที่เรามาว่ากันเรื่องตุ๋นเนื้อให้เปื่อย นี่เลย วัตถุดิบที่เรามีในร้านนั่นแหละค่ะ หัวมะละกอ ฝานลงไป มะละกอต้องเป็นมะละกอสดนะคะ มันถึงจะมียางเนาะ วันนี้ลืมอีกอย่างหนึ่งพี่น้องจ๋า <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยนี่ไงว่าเราลืมอะไร ช้อนเป็นตัวนำความร้อนนะคะ นี่จะใช้ช้อนใหญ่ๆเลย นำความร้อนให้มันกระจาย เสียบลงไป ไว้ตรงกลางเหมือนกัน มันจะได้ร้อนอย่างทั่วถึงนะคะ ที่จริงสมัยนี้เขาใช้หม้อแรงดันแล้วเนาะ มีแต่เรานี่เรายังใช้ต้มแบบโบราณอยู่ <laughs> โอ้พี่น้องจ๋าก็ตุ๋นไปค่ะ ประมาณ 3 ชั่วโมง รับรองเปื่อยละลายในปาก เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ยอดฮิตอีกเมนูหนึ่งของร้าน คือเราทำได้หลากหลายเมนูมากนะคะสำหรับเนื้อที่เราตุ๋นแล้วเปื่อย ต้มแล้วเปื่อยเนาะ ในหม้อต้มมันก็จะมีเรามาดูกัน อันนี้เป็นใบเตยนะคะ ใบเตย แล้วก็เครื่องหอมทั้งหมด ตะไคร้ ใบมะกรูด หัวข่า สำคัญคือเตยหอม ไม่ใช่ใบเตยที่ตกแต่งให้สวยงามนะ เตยหอมนะคะ ย้ำว่าเตยหอม มันจะให้ทำให้ชูรสชาติของเนื้อ แล้วก็หัวมะละกอช้อน แค่นี้เองจ้ะ ทุกคนจ๋ารับรอง2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมงนี่คือเปื่อยแล้ว เราไม่เอาเปื่อยยุ่ยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้รสสัมผัสเนาะ ก็ปิดฝาให้สนิท อันนี้ตุ๋นมาประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวอีกประมาณ1ชั่วโมงเราก็ปิดได้แล้ว สำหรับใครที่สนใจเมนูเนื้อเปื่อยของเรานะคะ ซึ่งมีหลากหลายเมนูมากที่ร้านตำเกาะแก้ว เชิญได้นะจ๊ะ แซ่บลืมผัว นี่เมนูเด็ดเลยของร้าน แซ่บลืมผัวก็คือ ต้มแซ่บเนื้อเปื่อยนั่นเอง ปรุงรสแบบอีสานอีสานพี่น้องจ๋าใส่ข้าวคั่วโรยพริกป่นพริกแห้งตำชูรสด้วย เกลือ มะนาว แป้งหวานหรือผงนัวนะคะ นิดหน่อยนะ ย้ำว่านิดหน่อยร้านเราจะใส่ ยอมรับว่าใส่แต่ไม่เยอะนะคะ เอาให้มีรสชาติขึ้นมาหน่อยนิดนึง และอีกเมนูที่ยอดฮิตและมีทุกวันเลยเยอะมากก็คือกะเพราเนื้อเปื่อย ผัดพริกเนื้อเปื่อยอันนี้เป็นอาหารตามสั่งนะคะ เรามีทั้งอาหารอีสานและอาหารตามสั่งในร้านของเรานะคะ ทุกคนค่ะ อะไรอีกอะอุ้ยทำได้หลากหลายเมนูมากเลยเนื้อเปื่อยข้าวผัดเนื้อเปื่อยนี่ลูกค้าก็ชอบทานนะคะ เพราะว่าบางคนเขาชอบทานเนื้อแต่ไม่ชอบทานเนื้อสดเนาะเนื้อสดมันจะต้องเคี้ยวนานหน่อย แต่เนื้อเปื่อยนี่คือรสสัมผัสเขาดี แล้วเราใช้เนื้อชั้นดีทุกคนโอเคสำหรับ EP 2 เมนู ตุ๋นเนื้อเปื่อยก็มาบอกวิธีการตุ๋นให้เปื่อยแล้วนะสำหรับคนที่ไม่มีหม้อแรงดันเหมือนเรานะสำหรับคนที่เขามีหม้อแรงดัน ก็เร็วหน่อย <laughs> เดี๋ยวร้านเราเพิ่งเปิดนะคะ เดี๋ยวถ้าได้ทุนมานิดหน่อยแล้วรับรองเราจัดแน่หม้อแรงดัน มันจะช่วยยืดระยะเวลาในการตุ๋นเนาะไม่เปลืองแก๊สแต่นี้เรายังตุ๋นแบบเดิมๆอยู่ โอเค แล้วเจอกันขอบคุณที่รับชมคลิปทุกคนจ้า ร้านตำเกาะแก้วสวัสดีนะคะ